เฮ้
เอ้า
เฮ้
แหน่มันแดดมันหอนผู้ใดก็ล้างมาล้างมาเนาะ
เฮ้ เฮ้ยนี่
ว้ายมันหอน
เอ็ม
ตุจ้าตุจ้า
เอ็มเอ็ม เอ็ม
ก็ยังอยู่มันหอน
อ่าพี่ยังเพิ่นมันย่านยังโอ้มันย่านมันย่านหมอนั่นเพิ่นน่ะ
ในบังบันกันบ่กล้าบ่กล้า เออหนาวเลยหนาวเลย
มาพี่อาม
ยังหายนะ
มาพี่มาพี่ เอาไปเอาขนมนี่อ่ะ
นี่น้ำปั้นเอา
อันนี้มันปั่นนี่อ่ะเอาไป ไป
เฮ็ดเฮ็ดแนวเฮ็ดแนวทาง
เฮ็ดได้เอาเฮ็ดได้เอาเฮ็ดได้เอาทุจ้าก่อน ไปทุจ้าก่อนขอบใจก่อน
ขอบใจ
ไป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 
มาเลยจ้ะ
อ่ะให้แม่เย็นเลยแม่เย็นเลย
อ่ะมาอ่ะแนวมาแม่
ไปไปไป
อ่ะนะ โอ้ย
ทุจ้า
ใช่อัน
ขอบใจลูกหนูมือก่อนขอบใจ
ปลา ช่วงกับไปป้า
หนูมือหนูมือ
มอนเดไม่เอ็ม
หนูมือลูก
มาให้เขาปะ
ขอบใจลูกขอบใจ
งาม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 
โอ้ยเห็นงามดีกว่าเห็นงามเลย
งามงาม
จบแต่แต่เออ
เออ
ใจ
เด็กกี่ปีได้นี่
เออ
สู้กินแน่
ขอบใจไหมดู
คนแบบมา
คิดอยากอะ เราเห็นด้วยเสียว่าอะไรก็บ่ได้
เอาไว้กินได้นี่
ไปไป
ขอบใจก่อน
นุบติดกันมือนี่ติดกันมือนี่ติดกันมือนี่ติดกันอ่าไม่ใจ
โอ้ย
โอเค
กินอยากกินซ่าเลย
สบายดีเด้อจ้ะเจอน้องเอ็มอีกแล้วจ้ะให้บิวเว้ยให้บิวเว้ย
ให้บิวลูก
ให้บิวเว้ย นะมันกินอย่างนี้นะ
กินได้ไหมน้ำเด็กไหม
เชื่อไหม
น้ำสี
ใส่บักอันนี้ก็บ่มาเทื่อที่
โอ๊ย เฮีย
ใส่บักเปะบักกะนาบักมันมันขึ้นไปมันขึ้นไป
วันนี้ก็มากันนะอีกแล้
ชิ้นน่ะ
วมาเล่นบุญบ่ได้แวะหาไม่อ้วนเลยไม่อ้วนก็มาเป็นไข่มันมาให้แบะเอาข้าวต้มอยู่ แต่มันไข่เลยแล้ว
ไม่กันเอามาลูก
ใคร
กินเวียนเนี่ย
ไปไข่ค่ะไปขายลำบากนะ
เนี่ย
นี่ห้ามนะ
กินน้ำหวาน
ฮะ
ตามเนี่ยสีตา
มาดินเรือนในมาดินบุญเด้อมานี่บุญแจกข้าวพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะใกล้ๆนี่แหละไอ้หมองนี่หมองด้วยต้นไม้
ปลา ไปกินได้ เป็นชาย
ต้นใหญ่ไปเลยเนาะ อ่าพุ่นน่ะ
ชายมันกินซะ
ได้อยู่ได้เย็น
ป้าเอา
อืมลูกหลานแม่
เอาเงินให้
พุ่นน่ะอ๋อเอาข้าวต้มกับลาบซีนมาให้ได้เอ้ยมุก
เอาเงินเอามาอยู่ในตู้
อืม
ขนมเจ้า
ขอบใจเด้อ
รับฉีดเจ้า
ใช้เพื่อนตัวน่ะใช้เพื่อนชายน่ะ
มึงของไทยนี่มึงของไทยนี่
เราให้นั่งนี่ มา
ของเขาตุ
เข้ามาตุ
ตั้งกันใหม่บ่เงินควรบ่
<laughs>
ไม่ได้ประตูนี่นะ
เออเงินควรบ่เออเอาที่ดีเอาบ่
ไปไหนกันเลย
อ่ะนั่งในมุกอ่ะ
สบายดีจ้า
อ้าขอบใจเพิ่นเลย
แม่พนวจ้า
นอนสบายจังเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะปั่นกันเด้อ
เอาโทรศัพท์ข่อยจะเป็นหยังโดนที่บ่ได้
มันคือวันนี้สงกรานต์ขึ้นมาเลย
อ๋อหลายพุ่น
ไม่เด้
คือเต้นลงเด้งลงเด้งอยู่อยู่โรงเรียนพู
คุณไปเอาใช้น้ำปันกินนี่นะ
มากินก็ยามันแดดนะ
เอาจะกินแล้วแต่ขึ้นมาเอาแล้วนี่นะตาแน่ที่เขา
ยามันละ
เอาน้ำผสมบ่มามาสบายกินนี่กินนี่
ไม่มีพัดลมแพงถอยทำนะ
กินนี่เด้อ
โอ้มันตกมันตกบอก
เอาเจ้าของเฮ็ดตัว เนาะ
มามามาเหมือนคนไหม
อันโจกว่ามันสอนว่าไงเนาะใช่
ขอบใจ ใช่บิวเลย ใช่บิวเลย ใช่บิวเลยลูก ใช่บิวนะ
น้ำพันหมูจือมาคืนกว่าเดียวมาบนพี่ว่าแต่โอ้ชูใครกินได้ชูเลย
เย็น เย็นละมาเนาะ
เอ็มหัว
อ่ะเอ๊ะมามา
เอ้ย เอ้ยเอาไม่รู้สบายไปช่วยป้าไหมไม่ดู
ได้ไหม อ่าตัวนี้แม่ขับไม่จ่ายเลยนะแบบนั้นไปกินเลย
อ่า
มาป้ากินลูกมา
ให้ป้าไปให้ป้ากินเลย
อันน้ำปั่นสิบพันนะสิบพันบ่พิซซ่าน้ำข้าวกิน
มาลูกมา ขอบใจ
อันกินข้าวเขามาเขามาสบายดี
ได้ไหม
ด
สบายด
สบายดี
ี
เออเออมาเร็วมาเร็วมากินลาบชิ้นอยู่เพื่อนบุญมานี่
เขากินเนาะทำไมเนาะ
สายตูดเด้อมานี่เด้อสายตูด
นี่ทำไมกันนะทุกพี่นี่บ่น้องหมุนเนาะ
ใช่คือ
บอกว่านี่เราอยู่เป็นครัวเด้
บุกินลูกบุกินเดี๋ยวมาไข่นะฮะ
อืมรับทุก
น้องกินบุกินลูกบุกิน
น้ำน้ำน้ำอะไรยังไง
อันนั้นอันน้ำเทใช่ไหม
บอกว่าเป็นยัง
บ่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 ป้ากินได้ไหม
เอาน้ำใช่ปะนี่
มันกินเพื่อมันก็สิเดียวมันอยาก
แล้วใครแม่จับกินที่ไหนแค่นี้ก็แบบลืมอยู่
ได้ป่ะ ใช่ป่ะ
ป้ากินเนาะ เนาะ
ตีบกับมาดิ
ไม่อยากมา
บ่ได้เดียวมึงได้มากินนี่คือคือว่าจะเมื่อเอาไอ้นั่งตึมนั่งตีบไม่ตัว
เย็นมันกล้องนะถุงอ่ะ
สิ่งเรื่องตายช่างหามันเปียก
น้ำเอาถุงยางเลย
มันมาเปียกนั่นน่ะ มันนึกว่ามันซ้อม
ไข่เทิดปากอ่ะ
ลาบซีด ลาบเนื้องัวบ่ได้แต่แม่งงัวตายบ่
บ่ตาเสื้อกินจากแหงว่าให้นะตาจากได้กิน
<laughs> ว่ายันว่างัวชงงัวโช
หัวทุก
ว่า
เอา
มักไง
รักค่ะ
ปิดเอาให้แน่ ดึงนี่ชิ้นออกให้ออกออกให้แน่
มาที่มือนะมือเกี่ยงอะไรวะ
ออกจากนิ้วโป้ให้แน่
กินทรมานลำบากสิ
เมื่อมากินข้าวอะไรจานมือเลย
คือกันนี่ยังยังบ่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนี่แหละ
มากินบ่นี่แก
มาเลยมาเลยพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
แป๊บแป๊บ แซ่บสิน
ไปนั่งก่อนใจกิน
มียังเคยพักยังปะกรูนบ่
มาทั้งตุ้มก็นั่งกินข้าวเหมือน
ริ้ว
หืม
กัน
มาแม่นแม่น
กรูนนะว่าเนาะ
ใช้ผักกระโดนน่ะ
นะปะปะกรูนยังเปิดห้องปะกรูนบ้านนะ
เออไปเอาแม่
มาใกล้กูติขาแกล้งคน
มาช่วย
หาคนได้บุคคลก็โฉ
ตับชิ้นกันไหม
กินไหม
ติ่มเดิมแก่แล้วเนาะ
กินไม่ได้กินตำ
อืม
ทูอันมันน้ำแตงโอ้ยตำงงโอะไรไปพี่เลย
ได้ไม่อ้วนโทรหาไม่อ้วนว่าว่า
โทรหายังไม่อ้วนเด้อตำงงเด้อว่ะ ตามกับเขาอันหมอนาดีกิน
ตอนแรกว่า
กับอันจอยนะ
สิไปตามหุ่งให้เพิ่นอยู่เพิ่นมาหาอยู่ว่ะแล้วรถกูบ่ไหวเพิ่นว่า
อืม
แค่บ่ละโอ้ป้ากินของเจ้าเบิดเนาะ ป้านี่ก็นายได้ป้านี่
มันได้กินแน่
ยังเก่าแถว
มันกินไข่หมกมันจกออก
อ๋อ
ทิ้งหนักมากทิ้งน้ำมันได้ทิ้ง
อ๋อมันจกอ่ะ รีวิวกันมา
โอ้ยบ่แม่นใครยังกิน
แล้วกินผัก
พัก
ฮัก
ไก่หมู
<laughs> หัวแล้วกัน
ฮักเขาพอแล้วอ่ะเอาแต่เรากินไข่มุกมันขึ้นมันน้ำหลอดเลยนี่
อืม
อืมเห็นฮักเป็น
เป็น
เดี๋ยวนอนเนี่ยข้าวเขาไม่เริ่มมายันมาแล้วค่ะได้ไปตัว
จีกิน
อืมมาอย่างนี้
อืมก็เป็น อยากขอที่แต่จะกินที่นะ
เอาพูดได้แล้ว
มาเลยมาเลย
ยากิน หืม
มีคนขายเพอปะ
ไม่จะฝนค่ะ
ขาแต่ว่ามันจะปน
แซ่บบ่เผือแล้ว
แซ่บนะ
ไปซื้อกินเบิ่งก่อน
ชื่อปะสิ
เอานาดีเข้ามาอย่างวะ ที่นั่งเมื่อกี้นี่
กินข้าวกับแล้วที่ บ่ปานใดเจ็บแขวเจ็บแขว
แปลงด้วยหน่อย
อืม
นะก็เป็นอากลมใหญ่น่ะ
เอาอยู่นี่
ก็มาไม่ได้ก็มาอัน
มะขาม
ขามัน
เอ็มปะ
อืมอย่าไปก็ได้ นี่นี่โยกไปกวนนี่เฮ้ยโยกโยกบ่ไปนี่
ไปจะไม่ได้กินเนี่ย
บ่ไป
มันตีบมัน
อืม ให้แพมนี่บอก
มันตีบแบบมันใจตีบอ่ะมัน
เหนียวเบิด
ยันยันมันเหี่ยเงินเพิ่นนั่นเพิ่นนะ
ชนนะ
อืม
แม่นบ่แม่นบ่เด็ด ไหว
แม่เนี่ยค่ะยัง ราคาเบียร์นะ
สอง สาม สี่ สี่แสนหกสิบห้าพันนะ
แม่น อ๋อ
เอามีแล้วนะ
แต่ลูกสาวมาหาทันทีแกมึงเนี่ย จะมาแต่หึงจะไล่บ่
ว่าเงินเบียร์คืนนี้แล้ว
<laughs> ท่านว่าจ้ะ
อยู่ต้องการว่าอันชิ้นขึ้นไปเอา
ยันว่าอย่ามาน้อยใจใช่ลัก
เฮ้ย
หา
ใจเออมีใจ
ใจ
มาใจยังไง
ไม่ได้ใจเลย
<laughs> เออ
ใจเหรอ
ขอสบายเด้อ
มีตู้ให้ผู้เดียวนี่
ขอได้ค่ะขอขอ
มาลุงลูกสาวลวงลายลูกชายกับผู้หนึ่งนี่ร้านอีก
ยัน ยันมันเหี่ยของเพิ่นนะ
มาให้นี่ให้แต่ผู้เดียวอันนี้
แม่นเป็นหนี้เพิ่นนั่นดิ
ให้หน่อยเถอะโอ้
เก็บบักติ้วไว้เด้อ
ทีทิมแน่ทิมแน่ทิมแน่จ่อลูกบอลไปเลยหาได้ไหม
แม่ตู้นะน้องเตี้ยเอาเฮ็ดมาขายแกงเฮ็ดติ้ว
อืมเราเลยเฮ็ดบ่เราโทรบอกบ่
ว่านี่เราก็ได้
อืม
สั่งเพิ่นว่าเอาดอกจูมมันเด้อจะเอาเมื่อพุ่น
วันนี้คือเห็นมาบ่
มาเดี๋ยวเอาเฮ็ดมาส่งน่ะ
อ
ทำไปเอาเงินืตู้เลยก็เฮาเอากลับเมื่อพุ่นน่ะมันก็เปื่อยเนาะ
ม
บ่เพื่อเดี๋ยวเฮาก็มาเฮาก็ล้างแล้วก็นึ่งเลยเข้า
หนึ่งไว้ได้อยู่
เออนึ่งแล้วเข้าตู้ไว้เขาจะแช่แข็งฟิตไว้ด้วยนะ
ให้น่ะโฆษณาให้หมู่อะ
โฆษณาว่าอะไร
มามาซื้อเฮ็ดได้มาซื้อเฮ็ดเลย แต่อยากว่าเขาเบิด
อืม
ให้แม่เด้อยากเป็นอื่นถุงนึงก็มาให้สู่จะช่วยดอก
เฮ็ดอยู่ไส
ดูข่าวเนาะ
สั่งกันมาตู้อีบอกอีแม่มานี่เด้อเพิ่นมา
นี่เนาะ ไม่ออกทำเมียไม่เด้อ
ถุง อ้าวไม่ใช่บอก ถุงสามพันก็พอกินอยู่เนาะ
ตายอยู่
หลอกจำกุ๊บจำกุ๊บนี่วะ
อืมอยากเห็นแน่เนาะเอ้ยเพชรนะ
นิดหน่อยเนี่ยมัน
สิมาอยู่บ่
จะเอามาอยู่ยินไหม ทำโทษอยู่ว่ามันจะเอามาอยู่
อืมไปหาเลยสิคือหลายแท้บ่
คนสั่งแดดหลายที่เดี๋ยวนี้นะ ตัวสั่งน้ำมันก็ได้หลายด้วยนี่ เอ้าไปหาใช้เขา
กินข้าวแล้วเฮ้ย
มันก็รู้
เด้อเด้อ
อ่าได้ว่ะ เดี๋ยวมาเราก็กินแล้วเราหั่นแล้วอ่ะ
มีคออะไรงื้อคอบ่ละ
เอาหมอแม่หมอหมอไรนะ
กินข้าวก็เต่าหุ่งแล้ว
เอาหุ้งหม้อน่ะ
เออ
เอากำลังถูกกินชิ้น
กินกินกินแกงเล็กน้อยเนี่ย
อืม
กินกับตับหุ่งก็
มันก็ไข่ในได้บัดนี้
ตำหุ่งแซ่บ
ลำดิมไปได้เนาะไข่กวางหันอยู่จะลอยอยู่
จับเองเพิ่นนะ
แซ่บบ่ฮะ
แม่นนะ
แซ่บบ่
แค่
แซ่บบ่
เป็นไปบุญไปศีลน้ำมูแล้ว
คนหลายอยู่บ่
แม่นความ
ช่วงเที่ยง
พอพอ
เออ
อ้าอยากจับอันตอนดิอ้าเด้ออ้าเด้อ
ฮะ
อ้าเด้อพอคำข่าวใหญ่ให้หำนะ
เล่นเอาออกบ่
เมื่อกี้ยังจับเองนะนี่ มาลูก
มันเผ็ดชุมันเผ็ดชุ
กินอยู่เลย กินอยู่
เอาจอกมาชิ
กินหน่อยนึงกินหน่อยนึง
อืม
จอกจอก
มึงในปากมันน่ะมันเย็น
บ่ยังใช้ขวดรถยังบ่เฮีย
อืม อ้าวเพิ่นหึนเลยเพิ่นหึน
ได้บ่ล่ะได้บ่
มาเร็วมาเร็ว
โอ้
ต้องกินอ่ะ น้ำปลาจำ
มันเพชรลูก
กิน
ในปากมัน
รับสิ้น
บ่เขาจับเอง
ได้ไหมบ่
สงกรานต์จำบ่ได้กิน
ว้า กูเอาน้ำให้ละ
เอ้า
เอาให้กับให้
ได้สีกูนะ
ละเอียดนะ
อู้
สี
อย่าเททิม
บอกตั้งแต่มือน่ะ
โอ้
บ้านนี่ บ้านนี่บ่ บ้านนี่
เสียง
สีกัด
เอาว่าจะมาลงมา
มันลืมได้ไง
บ้านหมดแล้ว
เอาสีเอาสีไปเบลอยู่สีกล่อง
แม่โยอยู่หา
กล่องละเท่าหรอ เป็นยางว่าชื่อสามสิบ นี่น่าอะไร
จากเลือดใจแล้วแต่เบอร์
เอามาสีกัดชื่อ
อีกัดจิ้มหาบ่คือชาไปละ
สีย้อมผม
บอกเอาแต่สีกัดอย่างเดียว
สามพันสามสิบมัน
มีหลายคนอยู่กับหลวงละวานนี่
มันยังอีก
เราบอกงามเราไปเปลี่ยนไหมเหมือน
คือแซ่บบ่มีในครูนี่เนาะ
อืม
นี่พูดนี่เฮ็ดแบบอะไรเฮ็ด
เห็นงามอิ่มบอกไหม
อยากกิน
ดีมแรกของเม็ด
ช่องมิดเฮ้ย
เขาก็เร่งเด้อเขาเด้อ
อืม
รีวิวมาบ่
บ่บ่ได้มา
บ่สบาย
เอ๊ะ
อืมโอ้ย
ผักหน่อย
อืมอืมอืมไปไปไปไกล
มันมาบายมาอย่างเงี้ย
อีร่วมเขามาไม่คิดรถจักรได้มา เขาบอกว่า มีน้ำมันเติมมีเงินเติมน้ำมัน
ๆป้าเต็ดป้าหำเอ็ม
มันขี่รถมามันก็จะเอาใส่ทั้งหนามัน
จักหนึ่ง
ใช่ปะใช่ปะ เออเอาอีกเย็นอันบุญ
ห้ามห้ามห้ามน้ำมากินน้
บุญเอาอีกน้ำนะมันเบิดเพชร
บ่
ำมามามาอะไรอยู่ให้กูนะ
ไม่ได้กินได้มึง เอาเอาเย็นให้มันน้ำ
ผู้ตุ้ยพุ่นบ่
มาไว้นี่นี่นี่เอาเอาน้ำมา อันนี้เย็นใส่ไว้นี่ใส่ตัวนี้ก่อน
กูชอบเป็นทรายเด้อกู
ใช่ซีมเลย
ใส่ตัวนี้ก่อน เนาะ
ซีมเลย
อันนี้น้อยนั่นให้มัน
บ่พอกันเลย
เนาะเพชรเนาะ
จ้ะ
พอพอพอ
ทำไม
แม่มุนนะ
ถ้ากินของชีกินนี่
บิวได้มาบอก
โอ้
ยัง
เก็บซีสิกิน
เอาอีมูนกินนะ
<laughs> ยังใช้ติดหน้าผากหน้าเพกนะ อือฮึผู้สาวใหญ่ เห็นเต้นเงือบเงือบอยู่โรงเรียนเอ้ยล่ะคักนะว่ะ
จับเปิดไหมนะ
เอาเพราะแล้วก็พูดอยากกินก็พากินเอาไปกินก้อนไหมล่ะนี่ อ๋อผู้หนึ่งกับเพชร
บ่บ่ไปมา เย็ดปักไผ่นะ
มันพาโรงเรียนบ่ชาย
อืมพักแล้ว
ที่เราสอบมันบ้าง
วันที่ยัง
ข้อสอบ
เก้าสอง
ข้อจับ
ยาแล้วหำแล้วยาแล้วพอแล้ว
ตามห้องที่กระปุกอันประเด็กกระปุกร้อยนะ
เอาละ
แซ่บที่ชุดได้ปูลอยนะ
อืมแซ่บแล้วแซ่บที่สุด
อืม
หนังเอาอยาก
เอาดีเลย
โลสี่
จาง
จบไหมนะ
ตะกี้โลนึงสามพันเนาะ
น้ำดังเลย
โลสี่สิบ
สามพันอยากมาขึ้นสามห้า
เฮ็ดอีกเลย
ยังอ่ะ
นั่นเห็นนั่นรู้
มันตกเดี๋ยวใช่
มามา
เฮ็ดอยู่กับบ่ยอมนะเดี๋ยวนี้สิไปพูดอีกแน่นี่
เบิ่งปากมันเอ้าไก่ ยำ
มันยอมอีก
ยำ เห็นไม่รุ่นทำมาชิ้นนี้ไปชื่อน้องโคน้ำแข็งชื่อเวียเสียเซลอยู่เขาเขากินกันนะบ่วะ
โอ้ยเป็นท่านน่ะลงของอยู่อ่ะ
อืม
โอ้ บืนจัก ทองสามมือผู้
หืม ดูด ไม่ใช่ดูด
รูดใช้รูด
มือฉันถ่ายกับมือบุญนนย่าง
ดูดแม่นะ ใช่ดูดนะ
นางแบบรบมือคือพนันเด้อ
เดินไป
มาเลย
เดินไป
มันจะนอ
มีเดินบ่ชิ้นนี้เนี่ย
นี่แล้วอ่ะ
ยังคักมา แต่ซอแล้วพวกเขาตั้งตู้ได้ตั้งอย่างทางเสียงบุรีเลย
อ๋อทั้งพี่ก็รถเราเขามาแล้ว
ตั้งอยู่หน้าบ้านเสียงบุรีเลย เห็นทางไง
เอาเอาให้แน่มันล่ะแม่มันขอน่ะ
กินเลยให้บ่
เอามันเผ็ด
เอาแค่จะบ่
ผู้บ่เพชรน่ะกิน
ไปอิ่มนะฮะขึ้นไปเก็บกวบไปไปตอนแรกกินต่อได้อค่ะ
อืม
หากินยากอยู่
อ่าของกินเนี่ยคู่มือนี่
อากาศก็ร้อนเนาะหยังก็บ่ปง
สิโปะแล้วไม่แต่กับเงินในกระเป๋าแล้วมันสิเอาเบิด
ฝนก็บ่ตก เอานี่มันก็สิบ่ปงแล้วนี่ก็ได้
งัดออกงัดออกหาได้ก็ติ
อืม
อันน่ะซิน เอาเอาเอาถุงยางโฟมแล้วก็ตั้งในตู้แล้วบ่แรงมาจากจ้ำอีกได้ค่ะ
คือไปว่าไอ้
มันจะกินอีกด้วยน่ะ
บ่พอแล้วเพชร
ยังเมื่อคืนน่ะ
มันชอบเพิ่นนะ
อันเกิด
ถุงยางโฟมแล้ว น่ะ
หืม
เอา